สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู <coughs> เฮ็ดเขียดแห้งเนาะพี่น้อง
อืม
นี่เด้เขียดที่เฮาลวกเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออ
ตอนนี้เฮาหมักสิงไคไว้อยู่เนาะ
ตะไคร้ เอาตะไคร้ใส่อย่างเดียวเนาะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ดับกลิ่นคาวมันแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่น
มาตากแห้ง
เฮาสิมาตากแห้งไว้กินยามมันบ่มีเนาะพี่น้อง
อืม
ใบทอดใบปิ้งหรือว่าแนวใดก็ดีเนาะแซ่บใส่เกลือแป้งนัวด้วยเนาะเฮ้ยเนาะเครื่องเอือบเฮาก็บ่หลายพี่น้องเนาะก็จักสิใส่หยังแหน่ก็ใส่แต่เกลือแป้งนัวแล้วก็สิไข่เพิ่นเปิดพอแหน่อื้อใส่สีหลายๆหน่อยๆหนึ่งเพื่อความแซ่บ
อืม พอแล้ว
เกลือเขียดจนย้านจักหน่อยมันสิเบิดเด้อเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เราบ่รู้ว่ามันสิถูกเด้อไอ้บ่หรือบ่ถูกเราก็ได้เฮ็ดเขียดแห้งไว้ก่อนจักหน่อยสิบ่ได้กินเนาะ
อันนี้ก็คือขี้ไผ่ใหม่เนาะ คั่วใหม่พี่น้องเอ้ย แต่กี้หันอยู่เดี๋ยวบ่ดอนสิรีวิวเลยเนาะ
แม่น
นี่แต่กี้อยู่พูนอยู่แคมเทียงอยู่อันต้นไผ่ตัวนั้นพุ่นเนาะ แต่ว่าย้ายมาอยู่พี่เพื่อขยายพื้นที่ให้มันมีบ่อนอยู่บ่อนเช่าได้นี่ก็เฮ็ดถั่วกันไว้เนาะ ย้านย้านตกขวย <laughs> อันนี้คือหม้องสุที่บ่ดอนซื้อมาเนาะ นี่มาสู้ให้อีพ่อสู้ให้ ให้อีพ่อเฮ็ดให้ เป็นป่าไผ่พี่น้องเอ้ย เพราะมันห่มดีเนาะอยู่นี่ แต่กี้มันเป็นป่าไผ่แต่ว่าทางออกเบิดทางให้มันแปลน แล้วยามแลงมันสิห่มนะ พวกอู่นอน ยามแลงมันสิห่ม
ข้อยลวกอันนั้นโดนหลายมันละเปื่อยข้อยอยาก
บ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก <laughs>
แค่นี้ได้นี่เฮ้ยบ่มีขะเนาะเนาะเราลืมเอามาแต่บ้านเนาะ
เออ อืมเอานั่นก็เอานะ
<laughs> อยู่นาบ่มี
อันนั้นก็บ่อนเตียงนอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจ <laughs> บุ้ย
เย็นสบายดีเนาะพี่น้องอยู่ร่มไม้เนาะ
อืม อยู่เถียงก็เย็นคือกันอยู่กองเถียง
แม่นแต่ว่ามันใกล้เถียงโพดเราก็เลยย้ายมาอยู่พี้เนาะ
อืม
ขี้ฟืนขี้ไฟเรา
อันนี้ก็บ่อนล้างถ้วย แคมหัวแล้วนะนี่
ตกลงนี่ก็ตกน้ำท่วม
<laughs> แต่ว่าหน่อไม้นี่ถ้ามันซุ่มมันสิเกิดเลยแหล้ว
นี่เด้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 หน่อไม้ครับ นี่พี่น้อง หน่อไม้อึดได้ยามนี่แพงนี่เนาะ
หน่อไม้ก็อยู่กับหม้องแหล้วนี่
แม่น ย่านอันนั้นแพงปลาใบแกงพะนั้นเนาะ ให้มันเป็นแหนงใหญ่ๆแล้วก็เอามาแกง
เอาใส่หิงนะ
เรียบร้อยแล้วก็บ่อีหยังมากมายเนาะ การเฮ็ดเขียดแห้งก็บ่ได้โดนเลยนะ เอือบเอือบเอือบแล้วก็มาย่างเนาะเฮ็ดจังได๋
เอาไปตากตากแดดเนาะ
เฮ็ดจังซี่ดอกบ่
เพอมันแดดช่วง
อืม
เออเลี้ยงมันจบๆงามๆเออบัดนั้นมันก็อันนี้เองมันดอก
โอ้ไปเลี้ยงทีละตัวอันเนี้ยเอ้ย สิได้
แต่บ่ให้มันเหี่ย
ตัวน้อยมันก็อย่าเคลียร์คอยดูกันนี่โพดอะมันบ่งามเพิ่น
ฮะ
คอยดูออกเปื่อยโพดมันบ่อยากงาม
อิหยังเธอลวกเปื่อย
ลวกเขียดนี่เด้ มันสิ
เขาจุ่มน้อยเดียวให้มันตายเธอก็
<laughs> จนเดะเนาะข่อยย้านมันอันนี้เฮ้ย
โอ้
ก็บ่แม่นดอกนะมันร้อนหั้นนะ
เขาจุ่มลงน้อยเดียว เธอแบบไปลวกจนมันเละมันก็บ่งามแหล้ว
เออ ตัวน้อยบ่เฮ้ยตัวน้อยมันเปื่อยไว้ เด้ตัวใหญ่มันก็แข็ง จักสิดูได้เนาะ
อืม
เฮ็ดเขียดแห้งเนาะ เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าเขียดแห้งทางนั้นแพงนะเพิ่นว่าเนาะ บ่ค่อยได้
อืมเห็นแต่
กินเขียดแห้ง
เขามาขายแมงทอดหั้นแหละเขากิน
เออ
มีเขียดมีอันนะแมงมี
บ่
คันมันแห้งมันก็คาสีกระดงกระเดดอก
เขียดแห้ง มันโตเคยหิงเฮามันอันนี้เนาะ หิงเฮามันกว้างหลายเฮ้ย พู้นเด้ ตัวน้อยมันก็นั่น ตกเนาะ นี
ช่วงนี้ก็บ่ยังทันได้ดำนาอยู่เนาะยังถากะอยู่ถากะใหญ่อยู่
่ ขากะเนี่ย พู้นเด้พอดีแล้วปีใหม่ปีเมือนพู้นแหละเนาะ
กะ ประมาณวัน
ที่ห้า
ที่สี่ที่ห้าที่ห้าที่หกพู้นแหละจึงสิได้ดำเนาะ
ที่สี่ที่ แม่น ไปเที่ยวปีใหม่แบบม่วนๆก่อนจั่งดำนาบ่
อืม
เที่ยวเมื่อยแต่ก็ลงนาบัดนี้ ลุยนาอย่างเดียว
บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกปีใหม่ก็
บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก เที่ยวทุ่งนาคือเก่า โอ้ย เอาออกนะ
เอามันบางๆอย่าให้มันเต็งกันได้
แมลงวันมาแล้ว
บ่มีดอก ตากแดดฮะ คักคัก
แดดก็ กะดีเฮ้ยเนาะ
แดดกะกะมันก็ ถ้ามัน แห้งมันก็บ่เน่าเนาะ อืม บ่มีกลิ่น
อ้าวบัดยามมันแห้งเราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เฮ้ย
อืม
เราก็เก็บไว้กิน ปีใหม่บัดนั้นปีใหม่ ปีใหม่สากลแก้มเบียร์แก้มเหล้าว่าซั้น
โอ้ยเดี๋ยวยามแล้งก็บ่มีแนวกินก็ห่วย
<laughs>
พอแล้วแต่เขียดแห้งเด้อ
ทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
อันนี้ที่มันเราเอาไปขายมันบ่ขาดเนาะ
<laughs>
<laughs>
เราก็เลยมาเฮ็ดเขียดแห้งซะ
เพราะว่าเขียดช่วงนี้ก็หลายแหน่
แม่นจักหน่อยผู้ใด
เพราะมันยามมันเนาะจักหน่อยมันก็บ่มีแล้ว
ขายน้อยหนึ่งก็ญาดกันเอาแล้วจักหน่อย อันนี้จนว่าครึ่งถุงก็ยังบ่ขาดพี่น้อง
ช่วงนี้ ช่วงนี้เขาก็จับธงนั้นธงนี้ปงธงนั้นธงนี้ปงอยู่ก็บ่เอามีแต่เลือกเขาก็ตีว่ามันน้อยเขาก็ตีว่ามันโตน้อยโตหยังเพราะว่าเขียดมันก็มีหลายเจ้าเนาะช่วงนี้เขียดมันหลายไผก็ได้
แม่นยามมันเฮ้ย
เอาไปตากไสล่ะบัดนี้
ขอว่าสิจะอำบ้างกระตาดเนี่ยนี่แหละ
เออเอาไปเด้อ
ก็ไปตากเบิ่งเบิ่งมันเหี่ยอยู่ดุมมันจะโอ้เหี่ยเชยอยู่ตอนนี้จับก่อนหัวมันน่ะปุดุปะโรออกมาเฮ้ยมันสิบ่เหี่ยบ่วะ
บ่เอียกก็อย่ามันคากระตาดอยู่ว่ามันแห้งมันก็อยู่
ไป เฮาลองไปตากเบิ่งเนาะเรียบร้อยก็บ่ได้ปานใดบัดหน้ายังสิเฮ็ดอีกอยู่เว้ย
เออก็เฮ็ดอีกหั้นแหละ
วันวันใดบัดหน้านะ
มันยังสิได้อยู่ดอกมื้อแลงก็ไปยามใหม่อีก
เออ ไปวางไว้บ่อนนานพักผู้บ่เฮ้ย
อืมมันบ่อนมันโล่งๆพู้นน่ะบักพริกก็เริ่มเป็นดอกแล้ว
นี่แดดดีวะนี่นะ
เออดอกดีแล้วอีกหน่อยเดียวจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็มั่งดอกนี่
อืมของแดดแดดยามแดงพี่น้องเอ้ยคือหูกันหั่นแหละดำหน้านี่ตายอย่างเดียว
ช่วงนี้แดดแบบบ่มีลมพี่น้องเอ้ย
แดดเป็นแดดแหละ แดดแดดอิงติ่ง
แต่ว่าก็บ่ทันเอาปานใดแต่ว่าแดดซื่อๆเนาะ
อืม
ตอนบ่คันยามเดือนสี่เดือนห้ามันสิเอา
อันนี้ก็ไก่ <laughs> แต่นี่เอาแห้ง
เดี๋ยวสิให้เบิ่งกะใน
กะกะ
ควายเขาพี่น้องเอ้ย
กล้วยบูพี่น้องเอ้ยหมุนเบิด
ควายเขาเมื่อคืนวานนี้มันกินไปหลายเติบกินไปคูไร่เหยียบไปคูไร่เนาะ
แถวนี้ยังบ่ได้เพิ่น
ยังตั๊กแตนคือหลายแท้พู้
ยังตะกะแตนโอ้
ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย
เออเฮ้ยตะกะแตนเนาะ
อ้อตั๊กแตนหลายคักเฮ้ย
เออเฮ้ย สอนเนาะ
สอนสิสอนได้บ่กะ
เออพอดีกะหมุน
ตั๊กแตนหลายหลายพี่น้อง
บัดไต่ไผเป็นหยังมันคือบ่ได้วะ
ไต่ไฟมันบ่มาอะไรพี่น้องนี่
เนาะมันเป็นนำหยังหึ
มันต้องหลอดไฟอีกแนวหนึ่งบ่
บ่ได้กินแมงไหม้เด้อพี่น้องเอ้ย จะเห็น เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาอยู่ว่าบ่เห็นรีวิวใส่แมงไหม้มันบ่ถูก
จะไปเอาขวดเอองัวมากินน้ำไม่ได้
ฮ้อนหลาย
งัวมากินน้ำไม่ได้ เขียดแห้ง นี่คือต้นมะพริกนี่มารีวิว นี่ กำลังจอดอก กำลังจะเป็นดอก เป็นบักพริกขาวเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกขาว อันนี้ก็ผักชีผักชีลาว นี่ก็บักแตงบักแตง เพิ่นหาหน่อไม้นี่ โอ้หลายๆเติบตัวหน่อไม้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเป็นกระตาเฉยจ้ะ <coughs> เออหน่อไม้เท่าไหร่บักลายมันนี่
แม่นเหรอ
เออ
ไปหามื้อนั้นก็ได้พอแกง เฮ้ยมีแต่แหนงเนาะเฮ้ยเนาะ มึงแน่สะแหนงงามแหนงดีอุสุอุสุอยู่มึงเนี่ย มีแต่หน่อไม้ไผ่หวานเนาะ
อืมหน่อไม้ไผ่หวานนะ
หน่อไม้อันนี้ ยามนี้หน่อไม้ไผ่หายากแต่มันอึด แม่น เออหักแซ่บได้หน่อไม้ไผ่หวานยามนี้ก็ได้ แซ่บหลาย
โอ้ไปหาน้องน้ำพิงก่อน น้องน้ำพิงนอนอยู่อู่เนาะ น้ำคิง น้ำคิง อันนี้มักทั่วแม่น้ำคิงเนาะ
กำลังขึ้นเครือ
กำลังขึ้นเครือ
ลมมันลมแห้งๆอย่างนี้ใบกูดใบจังเบิด
ปลาอยู่ในนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ เริ่มใหญ่ขึ้นคู่มื้อคู่มื้อ ปลาดุกปลานิลเฮา เดี๋ยวมันใหญ่นี่ก็จับไปกินเนาะสบาย บ่ต้องซื้อ อ่ะรีวิวเถียงด้วยนี่ เถียงเฮานี่ <laughs> สภาพเถียง เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวแอบเนาะมีแต่ผ้าอันนี้พอเรามาแอบเพราะว่าอีพ่อเรานอนนาเนาะ พ่อเรานอนนา บ่ดอนกับแม่น้ำคิงพากันนอนบ้าน อันนี้ก็เป็นอ้อยอันนี้ อ้อยเฮา หวานหวานเลยพี่น้องเอ้ย หลายอยู่ เรื่องบ้านนี่ก็บ้านบ่ให้เว้าเนาะ อันนี้ก็คอกเป็ด คอกเป็ด เพราะว่าเป็ดตอนเอานั่นเป็ดอยู่เรือนหั้นมันตายเบิดเนาะ ไก่เป็ดช่วงบางยาช่วงหนาวบางยานี่ ตายห่าเบิด อันนี้คือบ่อนอาบน้ำบ่อนโปมน้ำเนาะ เพราะช่วงมันหนาวอีพ่อเลาเอามาแอ้มไว้มันลมเด้ อาบน้ำบ่ได้มันหนาว อันนี้ก็คือน้องน้ำขิงนี่ เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ สบายดีก่อน โอ้ หมอ อ้อ เล่นของลูก <laughs>
มันสิเบิดเดะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ก็บ่มีหยังหลาย
<laughs> ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> ก็เฮ็ดเก็บหั้นก็รีวิวหั้นเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ไปเนาะ ก็จบไปคลิปหนึ่ง
เถียงนาอันนาร่มรื่นเนาะ
โอ้ย
เบิ่งธรรมชาติพี่น้องว่ามันน่าอยู่ส่ำใด
<laughs> ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลก์กดติดตามให้เด้อ
สบายดีเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
สบายดี